สอนรับตุ๊กตาหมาน้ำสีชมพูสุดน่ารัก เป็นตุ๊กตาที่จะอยู่บนไหล่ของเราค่ะ และของชิ้นนี้เป็นของฟรี ยู จี ซี Limited ที่น้องๆสามารถไปรับได้ใน map นะคะ ซึ่งเขานะคะจะแจกทั้งหมด สามหมื่น ชิ้นนะคะน้องๆ และตอนนี้ที่แป้งลงคลิปไปเนี่ย เขาแจกไปแล้ว ห้าพัน ถึง หกพัน ชิ้นนะคะ อยากให้น้องๆรีบมาทำเลยบอกเลยว่าไม่ยากแต่ก็ใช้เวลานานนิดนึง เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ เดี๋ยวพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ ไปดูกันเลย เมื่อน้องๆเข้ามาแล้วนะคะ สิ่งที่น้องๆจะต้องทำก็คือน้องๆต้องหาสัตว์นะคะ ในแบบนี้ทั้งหมด หนึ่งร้อยสอง ตัวค่ะ ซึ่งพี่แป้งจะ guideline ให้น้องๆดูก่อนนะคะ ว่ามันเป็นประมาณไหนนะคะอ่ะเรามาเก็บฮิปโปโปเรามาเก็บยีราฟตรงนี้นะคะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งสัตว์บางชิ้นเนี่ยเขาจะหายากง่ายไม่เหมือนกันนะคะน้องๆบางตัวเขาก็ตัวใหญ่มากๆเลย เราก็จะเห็นชัดใช่ไหมแต่บางตัวที่เขาตัวเล็กก็อาจจะซ่อนอยู่หลังหินอยู่หลุมพุ่มหญ้าอะไรอย่างเงี้ยมีหนอนมีหนูมีอะไรที่อยู่ตามในบงในบ้านนะคะน้องๆหรือใต้น้ำอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพี่แป้งก็จะมีเคล็ดลับมาบอกน้องๆเช่นกันว่าพี่แป้งนะคะมี playlist นะคะสำหรับนะคะน้องๆหาสัตว์ทั้งหมด หนึ่งร้อยสอง ตัวนะคะ เดี๋ยวพี่แป้งเนี่ยจะทิ้ง playlist นะคะน้องๆไว้ใต้คลิปนี้น้องๆสามารถไปดู playlist ของคุณคอนเนอร์ได้เลยนะคะ ซึ่งมันจะทำให้ง่ายกับน้องๆมากเลยค่ะน้องๆเมื่อน้องๆหาตัวไหนไม่เจอก็แค่เลือกคลิปตัวนั้นนะคะ แล้วก็หาตามที่เขาให้หาได้เลยค่ะ